หกวิธีทำบุญให้เทวดาประจำตัวยิ่งทำยิ่งรวย น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันทางช่องไร้สาระกันอีกเช่นเคยครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังดังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก่อนรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับชีวิตของมนุษย์เราและสัตว์โลกทั้งในโลกนี้และโลกทิพย์มีส่วนสัมพันธ์กันเข้าไปอยู่ในกฎแห่งกรรม ที่องค์พระประถมสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ในการเวียนว่ายตายเกิดไปไปมามาคนที่ไม่เคยเป็นญาติกันไม่เคยเป็นเพื่อนกัน ไม่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันไม่มีชีวิตของคนทุกคนจึงมีส่วนสัมพันธ์กันไม่มากก็น้อยทั้งในส่วนดีมากและดีน้อยทั้งในส่วนเลวมากและเลวน้อยทั้งในส่วนที่ทำให้เกิดความโกรธแค้นชิงชังมากและชิงชังน้อยทั้งในส่วนที่รักและอุปการะมากและน้อยการได้ดีตกยากเจ็บไข้ได้ป่วยของมนุษย์และสัตว์ส่วนหนึ่งเกิดจากผลของกรรมในอดีตชาติและในปัจจุบันอีกส่วนหนึ่งได้รับเหตุปัจจัยผลกระทบจากสิ่งรอบข้างอีกส่วนหนึ่งเกิดจากการกระทำของวิญญาณลี้ลับที่เรามองไม่เห็นเช่นเทวดาช่วยเหลือเทวดาดลบันดาลเทวดาให้โทษผีให้โทษเจ้ากรรมนายเวรที่โกรธแค้นชิงชังให้โทษท่านผู้ฟังครับคนทุกคนสัตว์ทุกตัวจะมีเทวดารักษาอย่างน้อยสององค์เทวดาประจำตัวนี้เองชอบช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จหรือช่วยปกป้องคุ้มครองให้เรารอดพ้นจากภัยอันตรายที่น่าหวาดเสียวมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ซึ่งบางทีเราก็ยกให้เป็นคุณงามความดีของวัตถุมงคล ที่แขวนคอเสียก็มี เด็กน้อยบางคนไม่มีวัตถุมงคลแขวนคอเลย แต่บางที่เกิดอันตรายด้วยความซุกซนและไม่ได้รับอันตรายเพราะเหมือนมีใครมาอุ้มไว้ก่อนตกถึงพื้น บุคคลบางคนไม่มีวัตถุมงคลติดตัวเลย แต่สามารถหลุดพ้นจากอุบัติเหตุเพศภัยและการดักทำร้ายของศัตรูหมู่มารได้อย่างปาฏิหาริย์ นั่นคือการปกปักรักษาจากเทวดาประจำตัวหรือญาติในโลกทิพย์ของเขานั่นเอง เทวดาเหล่านั้นบางองค์อาจมีบุญน้อย มีฤทธิ์น้อย จึงไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเราได้มาก แต่ถ้าเขาได้รับบุญจากเราบ่อยๆ เขาจะกลายเป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์มีอำนาจ สามารถช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จได้ดังใจหมาย บางคนอ้างว่าทำบุญทุกครั้งก็กรวดน้ำให้เทวดาและเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้ง ก็ไม่มีเห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย โปรดเข้าใจว่าท่านให้ไม่เป็น เขาจึงไม่ได้รับ เช่น ให้ไม่เจาะจง หรือแสงบุญหมดแล้ว จึงมากรวดน้ำให้ เขาก็ไม่ได้รับหลวงพ่อลือศรีลิงดำ วัดท่าซุง ท่านได้ให้แนวทางในการทำบุญให้กับเทวดาที่รักษาตัวเราดังต่อไปนี้ หนึ่ง มันรักษาศีลห้าอยู่เป็นนิจ สอง ปฏิบัติสมาธิสม่ำเสมอวันละ ห้าถึงสิบ นาที สาม คิดและพูดและทำในสิ่งที่ก่อให้เกิดปัญญาแก่โลก เช่นบริจาคหนังสือธรรมะ สี่ มันช่วยเหลือสัตว์โลกและเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ห้า ทำทานเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา หก ดูแลบุพการี ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย อยู่เป็นนิจ และดูแลพระในบ้าน จะทำให้ผู้นั้นเจริญ เทวดาประจำวันสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ มีนามว่าระวิเทพ พระอาทิตย์ เทวดาประจำวันสำหรับคนเกิดวันจันทร์ มีนามว่าจันทเทพ พระจันทร์ เทวดาประจำวันสำหรับคนเกิดวันอังคาร มีนามว่า กุมมเทพ พระอังคาร เทวดาประจำวันสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน มีนามว่าวุธเทพ พระพุธ เทวดาประจำวันสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน มีนามว่าอสุรินทราหู พระราหู เทวดาประจำวันสำหรับคนเกิดวันพฤหัส มีนามว่าครุเทพ พระพฤหัส พระครุเทวดาประจำวันสำหรับคนเกิดวันศุกร์ มีนามว่าสุกเทพ พระศุกร์เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันเสาร์ มีนามว่าสุรเทพ พระเสาร์ สำหรับบทกรวดน้ำให้เทวดาประจำตัวไว้สวดหลังทำบุญถวายสังฆทานเพื่อเปิดทางและแก้ปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นณปัจจุบันให้เตรียมน้ำหนึ่งแก้วและนำจดระหว่างคิ้วกล่าวคำอธิษฐานภาวนาว่านะโม พุทธายะลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์มาเป็นประธานอิทังสัพพะเทวานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายที่รักษาตัวข้าพเจ้าขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุขหลังจากนั้นเริ่มเทน้ำลงพื้นไม่ว่าจะเหลือน้ำน้อยเพียงใดต้องเทให้หมดพร้อมกับคำพูดสุดท้ายที่พูดจบเพื่อทำให้ใจ สะอาดบริสุทธิ์ท่องบทกรวดน้ำนี้สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตมันทำบุญเป็นประจำทุกวันมันบูชาเทวดาประจำวันเกิดเพราะแต่ละคนจะมีเทวดาคอยคุ้มครองอยู่เทวดาเหล่านี้จะช่วยปกปักรักษาและดูแลดวงชะตาของท่านให้อยู่อย่างปกติสุขหากใครไม่เคยกราบไหว้บูชาเทวดาประจำวันเกิดก็ขอให้น้อมจิตตั้งมั่นลำลึกถึงพระคุณของเทวดาผู้เป็นผู้คุ้มครองชีวิตขอให้เชื่อในสิ่งที่ทำว่าเป็นการกระทำดีเป็นคุณงามความดีเอาจิตใจที่เป็นกุศล บริสุทธิ์เป็นที่ตั้งก็จะเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตในหน้าที่การงานตลอดไป และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ